สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนอิน สตอรี่ครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัว ชื่นชอบงัว หรือคิดสิเลี้ยงงัวนะครับ มาเปิดราคางัวนะครับผมนะครับ พิกัดมื้อนี้ก็อยู่บ้านนางามนะครับ ตำบลตาดทอง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีครับผมนะครับ เป็นคอกงัวของพ่อใหญ่ชาลีครับผม เพิ่นว่าเพิ่นอยากขายงัวครับ งัวเพิ่นมีอยู่สามตัวครับผม ก็เป็นคอกงัวบ้านๆครับ คอกงัวบ้านๆนะครับ งัวที่เพิ่นเลี้ยงเป็นงัวไทยพื้นบ้านนะครับผม เป็นงัวไทยพื้นบ้าน มีอยู่สามตัวครับ กับแม่สาวแม่หนึ่ง แล้วก็แม่หนึ่งก็เป็นโคม แม่กับลูก ลูกเป็นตัวแม่นะครับผมนะครับ ลูกเพิ่นครับ อายุประมาณเดือน 2 เดือนครับ อายุ 2 เดือนครับผมนะครับ สีครีมๆครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งงัวกันเลยครับ สำหรับแม่ดำๆนี่เป็นงัวแม่ลูกนะครับ ลูกเพิ่นครับ ตัวขาวๆหน่อยๆนะครับผม เป็นงัวแม่ลูกแรกครับผมนะครับ สีดำครับผม แต่เพิ่นให้ลูกสีออกขาวๆดำๆนะครับผม ก็เป็นงัวลูกแรกนะครับ ยังสดๆนะครับผม ยังนุ่มๆนะครับผม ส่วนสูงเพิ่นก็ประมาณ 110 120 ประมาณนี้ครับผม แต่เพิ่นเนื้อหนังเพิ่นดีครับ เพิ่นอ้วน
แต่ละเม็ดไหม แต่ละเม็ดอะ
บ่วัดดอก กะเอา
บ่อ้วนไหม
บ่ กะเอา ประมาณ 110 120 ประมาณนี้ครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นงัวแม่สาวครับผมนะครับ แม่สาวครับ เป็นงัวไทยกลางนี่นะครับผม ก็บ่เป็นงัวกี้ 100 เปอร์เซ็นต์ครับ ก็สิไทยผสมกี้ประมาณนี้ครับ ก็บ่งัวบ่ผ่านใหญ่ปานใดครับผม แต่เนื้อหนังเพิ่นกับลูกเพิ่นครับ เพิ่นให้ลูกดีครับ งัวแม่นี่ครับ ที่เพิ่น ลูกเพิ่นอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีขนาดนะครับ น่าแสดงว่าน้ำนมเพิ่นดีครับผม เป็นงัวที่น่าเลี้ยงครับผม สำหรับเกษตรกรนะครับ ที่มองหางัวหรือคิดสิอยากสิเลี้ยงงัวครับผม เข้ามาชมแล้วก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ครับ ของเพิ่นมีอยู่สามตัว เพิ่นอยากขายยกคอกเลยครับผม ขายยกคอกไปเลยครับ งัวก็เป็นงัวเชื่องๆครับ จับได้ลูบได้บายได้ครับผม เป็นงัวเชื่องๆครับผม บ่แคะ บ่ดุร้ายนะครับผม เป็นงัวเชื่องๆนะครับ จับได้ลูบได้บายได้ครับผม เป็นงัวเชื่องๆนะครับผม กินหญ้าดีครับ เป็นงัวเลี้ยงแบบธรรมชาติครับผม บ่ได้มีหัวอาหารมีหยังเสริมครับผม กินหญ้าอย่างเดียวครับ อ้วนแบบธรรมชาติครับผม งัวที่เลี้ยงง่ายครับผม สามตัวนี้นะครับ พ่อใหญ่ชาลีเพิ่นอยากได้ราคา 55 เด้อพี่น้อง ครับผม 55 หรือ 55,000 นะครับผม กะยังใดกะจั่งค่อยมาต่อรองกับเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้ครับผม ผู้ใดมักงัวแบบนี้นะครับผม แบบงัวพื้นบ้าน งัวไทยกี้เฮาครับผม นะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากขายออกครับผม ส่วนลูกเนี่ยเป็นตัวแม่นะครับเด้อ งัวน้อยตัวนี้เป็นตัวแม่ครับ แม่ทั้งสามตัวเลยครับพี่น้องครับ คอกนี้ เป็นแม่ทั้งสามตัวเลยครับ ส่วนตัวนี้อยากมีฮอยเป็นลัมปีสกินนะครับเด้อ แต่ยุบหมดแล้วครับ แตกหมดแล้วครับผม แตก มีอยู่ข้อหน่อยหนึ่งครับผม แต่เพิ่นก็แตกแล้ว หายแล้วครับผม เป็นปกติแล้วครับผม เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ 55,000 ครับผม ก็สิแม่ลูก ก็สิเป็นแม่ลูกนี่ก็สิ 30,000 แม่สาวก็สิ 25,000 ประมาณนี้เนาะครับผม ตีง่ายๆครับ ก็เป็น 55,000 ครับผม ยังไงกะผู้ใดมักแบบนี้ก็ยังค่อยลองโทรมาสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อ ครับ ก็คือฮ้องให้ต่อครับ ต่อได้ครับ ต่อได้นิดหน่อยครับผม เพิ่นว่าต่อได้นิดหน่อยครับ ครับ ลูกสาวเพิ่นก็น่าฮักนะครับพี่น้องครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยครับ แม่เพิ่นน้ำนม สงสัยน้ำนมแม่เพิ่นดีครับ น้ำนมหวานดีครับผม ให้ลูกอ้วนท้วนจ้ำม่ำครับผม ครับผม พิกัดก็อยู่บ้านนาเลียงนะครับ นาเลียงนางามครับ ตำบลตาดทอง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีครับผม สำหรับเกษตรกรที่เอาไปเลี้ยงก็น่ามาเบิ่งนะ เอาไปเลี้ยงครับผม เพราะว่าเป็นงัวคอกบ้านๆครับ บ่ได้ผ่านนายฮ้อยนายหยังครับผม บ่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับผม เป็นราคาแบบบ่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางครับผม นะครับ แล้วก็เป็นงัวเชื่องๆนะครับ เลี้ยงง่ายๆครับผม ก็เป็นงัวที่เหมาะสำหรับแก่การเอาไปเลี้ยงนะครับผม เอาไปพัฒนาก็ได้ครับ เอาไปพัฒนาแบบว่าหาพ่อใหญ่ๆมาใส่นะครับ ไปผสมพอตีใหญ่ๆนะครับ ให้โครงสร้างเพิ่นใหญ่ขึ้นกว่านี้ครับผมก็สิโอเคนะครับผม ตอนนี้เพิ่นก็รูปร่างเพิ่นอยาก เตี้ยนิดนึงครับแต่ว่าเพิ่นก็ ใหญ่หนาดีครับแต่ว่าเพิ่นอยากเป็นเตี้ยๆนิดนึงครับผมรูปร่างเพิ่น นะครับ ส่วนแม่สาวนี่ก็สูงอยู่ครับสูง ประมาณ120 20 23ได้ครับผม
ฮอดอยู่บ่วะ
น่าจะได้ครับ 123
สูงกว่านั้นบ่จิ
เดี๋ยววัดเบิ่งดู นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิวัดให้เบิ่งครับเพื่อสิบ่ได้ตัวกันนะครับผม คือเป็นงัวนาเลี้ยงครับเป็นงัวจิงเชียงนะครับผมนาเลี้ยงขนาดเลยครับ เป็นแม่สาวยังบ่ทันผสมนะครับ15 16วัดท้ายวัดท้าย วัดทั้งท้ายเฮ็ดแห้งหลายงัวตื่น นะครับผม เท่าไหร่
125
125ครับผมนะครับ แม่สาวนี่125ได้ครับผม125นะครับผมวัดให้เห็นเลยครับผม ส่วนตัวแม่ลูกอ่อนนี่120บ่ขาดดอกสัน
เออ120
120ครับแม่นี่120ส่วนแม่สาว125ครับผม กะ เป็นงัว คอกบ้านๆนะครับพี่น้องครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้องคนใดสนใจนะครับ ก็ลองโทรมาสอบถามเบิ้งครับผม โทรมาสอบถามเบิ้งก่อนเด้อครับเด้อครับ ถ้า ได้ราคากันคือมักจังใดก็ค่อยมาเบิ้งครับผม ก็เพื่อเสียบ่ได้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวคุณอินสิทิมเบอร์โทรไว้ ในหัวข้อนะครับผมให้พี่น้องโทรมาสอบถามเบิ้งครับผม ก็เป็นงัวลูกแรกครับผม เพิ่งได้ลูกแรกครับผม งัวยังสดๆอยู่ครับผม
เดือนละ 11 เดือนบ่ว่า13
เพิ่น
เดือนเดือน
ครับ งัวตัวนี้2 ปีเศษๆนี่นะครับเพิ่นได้ลูกเพิ่นตอนเพิ่นผสมเพิ่นอายุแค่13-14 เดือนเองครับผม เพิ่นผสมนะครับกระท้อง9 เดือนลูกเพิ่นก็ได้2 เดือนครับก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมงัวยังบ่ทันอายุหลายเลยครับพี่น้อง
เนี่ยมาดึกแล้วอีน้อยๆไปพุ่นขนาด
ครับ เพราะว่าเพิ่นเป็น งัวที่ผสม เร็วอยู่ครับเป็นสัตว์ เร็วอยู่ครับผม เป็นอาหารลูกที่ดีครับผม นะครับน่าเลี้ยงครับน่าจะหัวปีท้ายปีครับผม
ไป นี่น้อย น้อย
นี่พระท่านโดนก็น่าจะขึ้นอยู่แล้วครับแต่ตอนนี้พระท่านทับเองครับลูกเพิ่นได้2
เอ้ ย
เดือนยังพระท่านนะครับผม
มาแม่ ไปกินยาไหม
เป็นงัวที่ น่าจะให้ลูกดีนะครับผม
เฮ้ยนี่นะโอ้พวกดีเว้ย
ส่วนแม่นี่ก็เป็นแม่สาวครับ โครงสร้างก็ โอเคครับสูง125ครับก็มีเง่าเพิ่นครับเพิ่นเง่าๆนะครับผมเพิ่นลำตัวเพิ่นเง่าครับผม ส่วนตัวนี้เพิ่น
ไปไหนไปกินยาน้ำ
ลำตัวเพิ่นบ่ค่อยเง่าแต่ว่าเพิ่น
แม่แม่
มีเนื้อมีหนังครับแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผม
ไปไหน
สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องขุนอิน สตอรี่ด้วยนะครับเด้อ
กินหญ้าได้นี่
เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้ขุนอินได้เฮ็ดคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามในโอกาสต่อไปครับผม
เอาไปนี่
ถ้าฝากกดติดตาม กดแชร์นะครับผม
ไปแม่
กดไลค์นะครับผม
ไอ้เดียดมันพ่อฉีดยาไปนี่
ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์นำครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็
ไปกินยาไว้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม